สำหรับกลุ่มหญิงตั้งครรภ์นะคะถือว่าเป็นกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะภายใต้สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะนี้มีคำถามนะคะว่าแล้วสรุปเนี่ยหญิงตั้งครรภ์หรือแม้กระทั่งหญิงที่ให้นมบุตรสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ได้หรือไม่วันนี้มีคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ติดตามกันด้วยล่ะค่ะ
หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร ถือเป็นหนึ่งในกลุ่มคนเปราะบางของสังคม ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากกว่าคนทั่วไป จากสถิติของกรมอนามัยตั้งแต่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีหญิงตั้งครรภ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สามร้อยสี่สิบเจ็ด คน ซึ่งแม้ว่าส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบ จะไม่มีอาการ หรือมีอาการเล็กน้อย แต่ก็พบหญิงตั้งครรภ์เสียชีวิตจากภาวะปอดอักเสบ ที่มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว หก คน ทารกเสียชีวิตในครรภ์ หนึ่ง คน อัตราคลอดก่อนกำหนดร้อยละสิบแปด เด็กทารกออกมาแล้วติดเชื้อโควิด สิบเก้า สิบเจ็ด คน ศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงศิราพรสวัสดิวร เลขาธิการศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทย เผยว่าตัวเลขการเสียชีวิตโควิด สิบเก้า ของหญิงตั้งครรภ์ถือเป็นสถิติที่น่าเป็นห่วง จึงจำเป็นต้องให้หญิงตั้งครรภ์ได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในฐานะกลุ่มคนเปราะบาง แต่ในขณะเดียวกันการให้วัคซีนของคนกลุ่มนี้ต้องเฝ้าระวังภาวะการเกิดลิ่มเลือดหลังได้รับการฉีดวัคซีน เนื่องจากกลุ่มหญิงตั้งครรภ์จะมีภาวะลิ่มเลือดมากกว่าคนปกติ สองถึงสาม เท่า ดังนั้นการรับวัคซีนที่มีความสัมพันธ์กับเรื่องลิ่มเลือด ก็อาจกระตุ้นให้เกิดอาการ แต่ถือว่ามีโอกาสน้อยมาก และหากเทียบกับการปล่อยให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตามธรรมชาติ โดยไม่มีภูมิคุ้มกันจากวัคซีน หญิงตั้งครรภ์มีโอกาสเกิดภาวะลิ่มเลือดได้สูงกว่า
พอเกิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถามว่าเขาฉีดวัคซีนได้ไหม
ค่ะ
คำตอบคือเขาฉีดได้นะเอาล่ะทีนี้ถามว่าถ้าหญิงท้องนะ กลัวลิ่มเลือดนะแล้วก็โดยเฉพาะแอสตราเซเนกา
อือฮึค่ะ
แอสตราเซเนกาเนี่ยนะถ้าฉีดเนี่ยโอกาสที่จะเกิดลิ่มเลือดจากวัคซีนแอสตราเนี่ยทางยุโรปเนี่ยอาจจะเจอเยอะนะคะเช่นอาจจะเจอหนึ่งต่อแสนหรือหนึ่งต่อหมื่นของคนที่ฉีดนะคะ ก็ต้องคิดเทียบแบบนี้นะถ้าโอกาสเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ย ถ้าก็ปล่อยให้หญิงเนี่ยไม่ฉีดวัคซีนแล้วก็เป็นโรคโควิด เรามีข้อมูลว่าถ้าเขาเจ็บป่วยด้วยตัวเชื้อโดยธรรมชาติเป็นโรคโควิดเนี่ย หญิงท้องเนี่ยนะคะถ้าเขาต้องอยู่ ไอ ซี ยู จากโรคโควิดเนี่ยเขาจะตัวเขาเองจะมีโอกาสพัฒนาเป็น
อือฮึ
ลิ่มเลือด โดยตัวเชื้อของเขาเองเนี่ยประมาณหนึ่งรายในสี่ราย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาเป็นแบบไม่รุนแรงอยู่นอก ไอ ซี ยู หรืออยู่บ้านนะคะเขาจะมีโอกาสเป็นลิ่มเลือดประมาณหนึ่งในสิบราย
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญยังระบุด้วยว่าในคนทั่วไปมีภาวะการเกิดลิ่มเลือดได้ร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สาม ซึ่งพบมากในแถบยุโรป โดยหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรสามารถเกิดภาวะลิ่มเลือดได้สามช่วง ได้แก่ระหว่างตั้งครรภ์ หลังคลอด และกลุ่มที่ทานยาคุมกำเนิดบางชนิด ที่มีฮอร์โมนเอสโตรเจน สูงเกิน ห้าสิบ ไมโครกรัม มีความเสี่ยงเกิดได้ หนึ่งถึงสอง เท่า และจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ทางมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทย ได้เปิดช่องทางการสื่อสารเพื่อเผยแพร่ให้กับหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร เกิดความรู้ความเข้าใจในการเข้ารับวัคซีน ผ่านแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่มาให้คำปรึกษา และรายงานอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้รับฟัง ถือเป็นช่องทางที่ช่วยลดความกังวลใจได้มากขึ้น ซึ่งที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วมรับฟัง และแลกเปลี่ยนข้อมูลเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากมันเป็นอุบัติการณ์โรคใหม่ก็ยังมีรายงานค่อนข้างน้อยนะคะ คุณหมอก็จะพยายามใช้รายงานที่เป็นรายงานที่เรียกว่าเอ่อมีความถี่สูงเชื่อมั่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นวัคซีนก็ใช้วัคซีนประเภทเชื้อตายก่อนไหมเพื่อความปลอดภัยของอนามัยแม่และเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าถ้าต้องการให้นมลูกก็คือให้นมต่อได้เลยนะ มีคนที่มีประสบการณ์ เอ่อได้ตอบมาแล้วว่าไม่ต้องเอ่อหยุดการให้นมหรือว่ายาคุมอย่างเงี้ยก็ทานต่อได้เลยไม่ต้องหยุดยาคุมอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการค่อนข้างจะ confirm ตามข้อมูลที่มีอยู่นะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็จะบอกคุณแม่ว่าขอให้คุณแม่เป็นผู้ตัดสินใจเลือกเองนะคะ โดยตัดสินใจอาจจะร่วมกับคนในครอบครัวหรือว่าแพทย์ของเขานะคะค่ะ ทางมูลนิธิศูนย์นมแม่ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับคุณแม่นะคะ ที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางของคุณแม่ให้นมแม่ในประเทศไทยค่ะ
สำหรับการเตรียมการการเข้ารับวัคซีนของหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรนั้น สามารถเข้ารับวัคซีนได้ ยกเว้นกรณีที่มีข้อห้าม เช่นมีอาการแพ้รุนแรงจากการฉีดครั้งแรก ควรฉีดหลังอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ หญิงให้นมบุตรสามารถฉีดได้ และสามารถฉีดวัคซีนได้ทั้งสองยี่ห้อที่ใช้อยู่ในประเทศไทย เลี่ยงการฉีดวัคซีนพร้อมกับวัคซีนป้องกันโรคอื่นๆ รวมถึงควรได้รับคำปรึกษาก่อนการตัดสินใจ ทีมข่าว ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก รายงาน
นับเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็น่าจะคลายข้อสงสัยสำหรับหญิงตั้งครรภ์แล้วก็หญิงให้นมบุตรหลายๆท่านนะคะที่ยังไม่คงตัดสินใจว่าเอ๊ะสรุปแล้วตัวเองเนี่ยจะเข้ารับวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า ดีหรือไม่ข้อแนะนำต่างๆก็สามารถนำไปพิจารณาร่วมด้วยได้นะคะเพราะว่าณวันนี้วัคซีนถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกาะนะคะที่จะช่วยป้องกันเราให้ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า เราเห็นแล้วนะคะว่าแม้กระทั่งการฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็สามารถติดโควิดได้ในต่างประเทศมีเห็นกันเยอะแยะมากมายอย่างที่เมื่อวานนี้ราย